ตอนนี้เนี่ยเขายิงไปทั้งหมดนะฮะแปดประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมทุกถ้วยทุกรายการให้กับคอนซาโดเร่ซัปโปโรในฤดูกาลนี้นะครับ การมาเล่นเจลีกเนี่ยคือความฝันอยู่แล้วพยายามจะปรับตัวให้เร็วที่สุดทำให้ได้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่ หก เดือนนี้จะไม่เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม้ว่าโอกาสการลงสนามตอนนี้มันยังไม่มีก็ตาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับวันนี้ผมใส่เสื้อของคอนซาโดเร่ซัปโปโรครับเป็นเสื้อแบบที่ขายแฟนบอลนะครับตอนนั้นก็ไปดูชนาธิปครับถึงซัปโปโรเลยแต่ตอนนี้ครับที่ซัปโปโรเนี่ยคอนซะเนี่ยมีนักเตะไทยหนึ่งรายที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนั่นก็คือสุภโชคสารชาติครับสองนัดหลังสุดเนี่ยเขายิงไปสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยกดคนเดียวสองประตูนะครับให้กับทางด้านของคอนซาโดเร่ซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะทางด้านกัมบะโอซาก้าไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านี้ก็ยิงแบบลูกไฟเลยยิงใส่คาวาซากิฟอนตาเล่ทีมเก่าของชนาธิปนะครับเมื่อนัดก่อนตอนนี้ถือว่าฮอตฮิตติดลมบนนะครับกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของสุภโชคสารชาติครับทำไมฮะเขาถึงปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไวขนาดนี้ในฤดูกาลนี้แล้วก็ฟอร์มเด่นมากๆนะครับตอนนี้ยึดตำแหน่งตัวจริงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นแนวรุกตัวหลักของทีมไปแล้วนะครับภายใต้การคุมทัพของมิไฮโลเปโตวิชเรียบร้อยแล้วนะครับมิชานี่ตอนนี้ก็ชื่นชอบทางด้านของเจ้าเช็คเนี่ยแทบไม่ต่างกับตอนที่เขาชอบชนาธิปเลยนะครับพิสูจน์ตัวเองได้เรียบร้อยแล้วอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวของเจ้าเช็คกันนะครับก็อยากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วย หนึ่งหมื่นแปดพัน เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไต่ไปถึง สองหมื่น ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงนะฮะเรื่องของเจ้าเช็คครับสุภโชคสารชาติเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลก่อนก่อนนะฮะฤดูกาลก่อนเจ้าเช็คเนี่ยเข้ามาอยู่กับคอนซาโดเร่ซัปโปโรในช่วงกลางฤดูกาลเข้ามาคล้ายๆกับปี สองพันสิบเจ็ด ที่ชนาธิปเข้ามาอยู่กับคอนซาโดเร่เนี่ยในช่วงกลางฤดูกาลเช่นเดียวกันในสัญญายืมตัวนะครับตอนนั้นเนี่ยชนาธิปสัญญายืมตัวคือ สิบแปด เดือนหรือว่าปีครึ่งฮะแต่สุภโชคเนี่ยเข้ามายืมตัวเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นก็มีการเซ็นสัญญาถาวรทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสุภโชคลงไปเพียงแค่เจ็ดเกมเป็นตัวสำรองทั้งหมดรวมทั้งหมดเพียงแค่เก้าสิบสองนาทีเกมหนึ่งก็ตกประมาณสักสิบกว่านาทีเท่านั้นนะครับเป็นตัวสำรองทุกนัดเลยแล้วก็ไม่ได้ลงในบอลถ้วยด้วยแต่ว่าเขาสามารถที่จะสร้างความประทับใจนะครับในการฝึกซ้อมได้จนรู้สึกว่านี่คือนักเตะที่มีอนาคตที่ดีในเจลีกได้ทางด้านของคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็ตัดสินใจครับเซ็นสัญญากับสุภโชคสารชาตินะครับดึงตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมานะครับแล้วก็มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปนะครับสัญญาเนี่ยคือห้าปีเต็มครับตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม และไปหมดในช่วงปลายปี สอง พันยี่สิบเจ็ด ครับโดยหลังจากนั้นครับผู้คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยดึงตัวไปก็ต้องใช้เป็นตัวจงตัวจริงแต่ในช่วงแรกของฤดูกาลนี้ครับสุภโชคเนี่ยยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับนานมากๆกว่าจะได้ลงสักนัดหนึ่งนะครับบางทีก็หายไปด้วยซ้ำไปแต่เขาค่อยๆทำฟอร์มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวหลักได้นะครับฟอร์มล่าสุดทั้งหมดนะฮะเอาตอนนี้เลย สิบเจ็ด นัดนะครับในเจลีกในฤดูกาลนี้นะครับเป็นตัวจริง หก เกมตัวสำรอง สิบเอ็ด เกมยิงไป หก ประตูแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับส่วนบอลถ้วยเนี่ยหกนัดยิงไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับตอนนี้เนี่ยเขายิงไปทั้งหมดนะฮะแปดประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมทุกถ้วยทุกรายการให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรในฤดูกาลนี้นะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยยิงกัมบะโอซาก้าสองประตูคว้า เอ็ม วี พี นะฮะ เอ็ม วี พี ไม่พอครับยังได้เงินมาใช้เล่นอีก หนึ่งแสน เยนนะฮะตีเป็นเงินไทยในตอนนี้ค่าเงินก็อยู่ที่ราวๆประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน บาทนะฮะย้อนกลับไปเมื่อต้นฤดูกาลนะมีคนไปถามสุภโชคว่าคาดหวังยังไงเขาก็มีการตอบแล้วก็คุยกับพี่ทีบอกว่าปีนี้อยากจะยิงสักสิบประตูมีแต่คนบอกหุ้ยจริงเหรอหนึ่ง สิบประตูเนี่ยในปีเดียวเนี่ยต้องยอมรับครับว่านักเตะไทยเนี่ยมันยากนะฮะแล้วก็สุภโชคเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไปเจ็ดเกมเป็นตัวสำรองทุกเกมครับยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้แต่ปีนี้เขาเขามั่นใจมากขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยผมจะยิงสิบลูกให้ได้และตอนนี้ยิงไปแล้วแปดประตูนะครับและสองนัดหลังเนี่ยยิงไปสามแอสซิสต์ไปหนึ่งแล้วเป็นตัวหลักตัวจริงแน่นอนก่อนที่จะกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับครั้งที่สี่สิบเก้าที่จังหวัดเชียงใหม่ที่กำลังจะมาถึงซึ่งตอนนี้เนี่ยสิบประตูผมว่าถ้าตั้งเป้าณเวลานี้เลยเนี่ยผมว่ามีโอกาสทำได้ค่อนข้างสูงแล้วมันอาจจะต้องไปหวัง สิบสอง สิบห้า ประตูแล้วด้วยซ้ำไปทำไมฮะทำไมสุภโชคถึงอยู่ดีๆปีนี้กลายเป็นนักเตะที่เป็นตัวหลักตัวจริงของซัปโปโรได้และทำผลงานได้ดีเยี่ยมขนาดนี้เดี๋ยวผมจะไปเจาะกัน สาม สาม ข้อนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้สุภโชคเนี่ยเล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับในฤดูกาลนี้ข้อแรกเลยฮะเขาได้ pre-season กับทางด้านสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยปีที่แล้วเขามาเนี่ยเขามาอยู่ในช่วงที่เป็นกลางฤดูกาลไม่ได้เริ่มต้นในการเป็น pre-season กับสโมสรแห่งนี้ฮะแต่ปีนี้สุภโชคเนี่ยมาอยู่กับสโมสร pre-season ด้วยกันคล้ายๆกับตอนชนาธิปครับไปอยู่กับคอนซาโดเล่เนี่ยในกลางปี สองพันสิบเจ็ด และต้นปี สองพันสิบแปด เนี่ยหลายหลายคนก็บอกว่าโหชนาธิปเล่นไม่ดีเลยได้ลงสนามตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสิบหกเกมแอสซิสต์ไปหนึ่งเล่นไม่ได้เรื่องโดนเปลี่ยนตัวออกบ่อยแล้วก็เกมในช่วงแรกๆเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยทางด้านของชนาธิปเนี่ยเล่นบอลกับพื้นแต่ว่าช่วงแรกๆตอนนั้นโค้ชของคอนซาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นบอลโด่งมันก็ไม่เข้ากับระบบระบบแต่ว่าชนาธิปในช่วงนั้นครับเขาได้ไป pre-season กับสโมสรที่โอกินาวาอยู่กับสโมสรอย่างยาวนานครับและหลังจากนั้นในปี สองพันสิบแปด ฟอร์มระเบิดเลยครับในปีนั้นเนี่ยชนาธิปลงไปสามสิบเกมยิงไปแปดประตูกับอีกสามแอสซิสต์นะครับเข้ากับระบบทีมกับของคอนซาได้มากขึ้นเช่นเดียวกันกับสุภโชคในฤดูกาลนี้ครับเขาไปอยู่กับสโมสรเนี่ยในช่วง pre-season ได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้เรียนรู้เพื่อนได้เรียนรู้ระบบทีมตั้งแต่เริ่มนะครับก่อนหน้าที่จะ เปิดฤดูกาลนะครับจนเปิดฤดูกาลเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนนับหนึ่งไปกับสโมสรและทีมอย่างคอนซาโดเร่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกอย่างเป็นระบบเล่นด้วยบอลเกมรุกบอลสนุกบอล entertain และมี combination play ฮะแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนค่อนข้างสูงมากๆเพราะฉะนั้นการได้อยู่กับเพื่อนเล่นกับเพื่อนซ้อมกับเพื่อนตั้งแต่ช่วง pre-season มีผลฮะมีผลสูงที่ทำให้สุภโชคเนี่ยฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เรื่องที่สองเรื่องของการปรับตัวการที่คุณจะต้องไปทำงานเปลี่ยนที่ทำงานนะแม้ว่าคุณจะอยู่ที่ประเทศไทยเปลี่ยนที่ทำงานครับเปลี่ยนออฟฟิศเนี่ยคุณก็ต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่เข้ากับทำเลพื้นที่ใหม่ๆวัฒนธรรมองค์กรใหม่ๆสุภโชคเนี่ยเขาย้ายจากประเทศไทยครับย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปอยู่กับสโมสรในเจลีกซึ่งแม้ว่าจะมีพิธิทิวาพลสังขพันธ์นะฮะที่เป็นล่ามคู่ใจเนี่ยแต่ว่าการปรับตัวในเรื่องอื่นๆเขาก็ต้องปรับครับปรับตัวในเรื่องของฟุตบอลในสนามปรับตัวในเรื่องของเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆปรับตัวในเรื่องของภาษาที่เขาไม่เคยพูดได้มาก่อนเลยภาษาญี่ปุ่นนี่มันหนักกว่าภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ยังมีพื้นฐานในการเรียนนะครับในตอนประถมมัธยมแต่ว่าไปเล่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันใหม่กับสุภโชคทุกอย่างอาหารการกินก็ต้องปรับนะครับแล้วก็การไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคุณก็จะต้องเจอกับช่วงเวลาอากาศหนาวเลยนะครับในช่วงปลายปีแต่ว่าตอนมาปีนี้เนี่ยมันก็ได้ปรับตัวทุกอย่างฮะอากาศหนาวฉันเจอและมาเจออากาศค่อนข้างที่จะกลายเป็นซัมเมอร์กลายเป็นอากาศร้อนที่คุ้นชินมากขึ้นมันใกล้เคียงกับประเทศไทยมากขึ้นครับฟอร์มการเล่นการปรับตัวทุกอย่างมันก็เข้าใกล้ที่จะปรับตัวได้นะครับแล้วก็ทำให้ฟอร์มการเล่นของสุภโชคเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็ต้องชื่นชมนะครับพิธิทิวาพลสังขพันธ์ที่เขาเคยอยู่กับทางด้านของชนาธิป สรงกระสินธ์ตั้งแต่ช่วงที่ชนาธิปอยู่ที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรมีประสบการณ์ในการฟูมฟักนักเตะไทยนะครับแล้วก็พาให้นักเตะไทยเนี่ยสามารถปรับตัวได้แล้วก็ตอนนี้ครับงานของพิธิเนี่ยก็ทำได้สำเร็จอีกหนึ่งรายครับทำให้สุภโชคเนี่ยปรับตัวได้แล้วก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยมในศึกฟุตบอลเจลีกกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับส่วนอีกเรื่องนึงครับเรื่องที่สามเรื่องของตำแหน่งการเล่นครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เข้ากับความสามารถศักยภาพของสุภโชคที่สุดนะครับย้อนกลับไปในช่วงแรกนะครับมิชาเนี่ยเคยใช้สุภโชคในการเล่นวิงแบ็คขวาด้วยซ้ำไปเขาจับลองสุภโชคในตำแหน่งต่างๆวิงแบ็คขวาแล้วก็ก่อนหน้านี้ครับก่อนเปิดฤดูกาลนี้มีข่าวว่าเขาจะเล่น shadow striker แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกองหน้า false nine สองตัวนี้เนี่ยสองตำแหน่งนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกัน shadow striker ก็เหมือนเป็นกองหน้าตัวต่ำเป็นได้ทั้ง playmaker เป็นได้ทั้งริมเส้นแล้วก็เป็นได้ทั้งกองหน้าตัวต่ำที่อยู่หลังกองหน้านะครับแล้วก็กองหน้าแบบ false nine สุภโชคก็เคยถูกทดลองใช้มาแล้วนะครับ false nine ก็คือเป็นกองหน้าที่ไม่ได้เป็นกองหน้าปักหลักฮะบางทีก็จะลงมาเชื่อมเกมซึ่งตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจุดที่สุภโชคเนี่ยจะเล่นได้ดีที่สุดเป็นตำแหน่งที่เขาชอบพอที่สุดมิชารู้แล้วฮะมันก็คือริมเส้นทางฝั่งซ้ายนั่นเองย้อนกลับไปครับตอนนี้เนี่ย คอนซาโดเล่ซัปโปโรเล่นหลังสามนะฮะอยู่ในระบบประมาณสัก สาม สี่ สาม โดยประมาณแล้วก็สามารถที่จะหุบสุภโชคเนี่ยมาเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาเล่นกองหน้าตัวต่ำได้ก็จะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งตำแหน่งที่สุภโชคยืน กับทางด้านของคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่เล่นได้อย่างดีเยี่ยมตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับที่เขาเคยยืนตำแหน่งอยู่ที่เดียวกันนะครับกับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงพีคๆเลยเพราะเขาโตเกิดและเติบโตมากับระบบหลังสามแล้วก็เล่นในตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งซ้ายและตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอเขาได้เล่นซ้ายตัวบนที่สามารถหุบเข้ากลางมาเชื่อมเกมมามีอิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกได้มันกลายเป็นมันเข้าทางไปหมดมันเข้าตีนไปหมดนะฮะนี่คือเขาสามารถใช้คุณสมบัติที่ตัวเองมีศักยภาพที่ตัวเองมีรีดออกมาได้อย่างดีเยี่ยมยืนอยู่ทางฝั่งซ้ายเป็นซ้ายตัดในครับเลี้ยงด้วยเท้าขวาตัดเข้ามาแล้วก็ปั่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหุบมาเป็นตรงกลางได้วิ่งตัวฟรีนะครับคอยเชื่อมกับเพื่อนคอยสร้างสรรค์โอกาสจ่ายบอลไปด้านข้างจ่ายบอลให้กองหน้าได้ตำแหน่งนี้แหละฮะพื้นที่ตรงนี้แหละฮะถือว่าเป็นพื้นที่ที่สุภโชคเนี่ยน่าจะแสดงศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดและนี่คือสามเรื่องครับการปรับตัวการได้เล่นกับเพื่อนตั้งแต่ pre-season แล้วก็ตำแหน่งที่ตัวเองเนี่ยถนัดนะฮะน่าจะเป็นสามเรื่องที่ทำให้สุภโชคตอนนี้ครับกลายมาเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งเลยนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกสองนัดหลังสุดกดไปสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ไม่ธรรมดาฮะขนาดชนาธิปนะครับไม่เคยที่จะทำได้ขนาดนี้นะฮะในสองเกมติดกันโอ้โหมันค่อนข้างที่จะยากนะแต่ว่าสุภโชคสามารถที่จะทำได้ก็ต้องชื่นชมน้องนะครับเช็คที่สามารถทำให้เราเห็นนะครับว่านักเตะไทยก็สามารถที่จะไปเติบโตแล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้อีกหนึ่งคนแล้วในศึกฟุตบอลเจลีกส่วนอีกหนึ่งรายครับเป็นนักเตะไทยที่ไปอยู่ในเจลีกตอนนี้นะครับแล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองนะครับก็ไปช่วงกลางฤดูกาลเพิ่งเปิดตัวไปนะครับกับทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเจ้าบุ๊กเนี่ยเปิดตัวกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับแล้วก็มีคุณมิวนะครับนฤทธิ์จำปาลีเป็นล่ามคู่ใจซึ่งคุณนฤทธิ์เนี่ยเคยเป็นล่ามให้กับชนาธิปนะครับในช่วงที่อยู่คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับส่วนอีกหนึ่งรายก็คือธีราทรบุญมาทันนะฮะตอนนี้มาเป็นล่ามให้กับทางด้านของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็น่าจะต้องทำให้เอกนิษฐ์เนี่ยปรับตัวได้ดีแน่ๆนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์กับทั้งชนาธิปมีประสบการณ์กับทั้งธีราทรนะครับซึ่งเอกนิษฐ์เนี่ยจะมีความยากมากกว่า ทางด้านของเจ้าเช็คแล้วก็เจ้าเจนะครับในการที่มาอยู่กลางฤดูกาลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมที่เอกนิษฐ์ไปอยู่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคอนซะในสมัยเจที่มาแล้วได้ลง สิบหก นัดส่วนทางด้านของอ่าเช็คปีที่แล้วได้ลง เจ็ด นัดนะครับเป็นตัวสำรองแต่บุ๊กเนี่ยมาอยู่กับอุระวะฮะอุระวะเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแชมป์เก่าของศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเก่งที่สุดนะฮะของเอเชียเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทีมกำลังลงตัวสุดๆทีมกำลังใหญ่มากๆโดยตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะ ปิดพักเบรกในช่วง FIFA Day นะครับให้กับโปรแกรมทีมชาติเนี่ยอุระวะเลสเนี่ยอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตารางนะครับมีอยู่ สี่สิบห้า แต้มจาก ยี่สิบหก เกมตามหลังโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพียงแค่ ห้า แต้มนะครับมารินอสเนี่ยตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงซึ่ง ห้า แต้มเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเหลืออีก แปด นัดสุดท้ายเนี่ยยังมีสิทธิ์ครับยังมีโอกาสที่ยังจะได้ลุ้นแชมป์อยู่ แปด นัดยังเหลืออีกตั้ง ยี่สิบสี่ แต้มเพราะฉะนั้นเอกนิษฐ์ผมว่ายากมากครับยากที่จะได้ลงสนามเพราะว่าทีมค่อนข้างที่จะลงตัวสำหรับอุระวะแล้วก็นักเตะบางรายในทีมเนี่ยก็เป็นดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเคยเล่นในยุโรปนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาใจช่วยนักเตะคนหนึ่งครับกำลังที่จะต่อสู้อยู่พูดถึงเรื่องที่เขาพูดนะครับในวันที่มีการเปิดตัวนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเขาบอกว่าฟุตบอลมันไม่ง่ายแล้วก็การมาที่อุระวะเนี่ยมันต้องมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเขาพยายามที่จะปรับตัวเองก่อนให้เข้ากับประเทศญี่ปุ่นก่อนให้เข้ากับเจลีกก่อนแล้วก็ปรับตัวเองนะครับให้เข้ากับทีมแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการปรับตัวเองให้เข้ากับแท็กติกทุกซึ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่เขาจะพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองให้โค้ชให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็นเพื่อที่จะได้โอกาสในการลงสนามการฝึกซ้อมทุกอย่างเนี่ยมันยากไปหมดฮะแต่ว่าเขาจะเต็มที่กับการฝึกซ้อมแล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะครับอย่างน้อยก็คือขอโอกาสสักนิดนึงในเจลีกขอเดบิวต์สักหน่อยก็ยังดีนะครับกับการยืมตัวมา หก เดือนในครั้งนี้จากเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในการตัดสินใจที่จะมาเจลีกเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดสินใจไม่ยากเลยเพราะเขาอยากจะมาลองเล่นที่เจลีกอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้โอกาสที่จะมาฝึกซ้อมนะครับกับเพื่อนร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับถูกส่งมาสามรายก็มีเอกนิษฐ์หนึ่งมีอ่าเจริญศักดิ์วงกรนะครับแล้วก็มีวีระเทพป้อมพันธ์สามรายเนี่ยเอกนิษฐ์เนี่ยถูกชมจากทีมงานสตาฟโค้ชของอุระวะมากที่สุดนะครับแล้วก็ดูแล้วมี potential มีศักยภาพที่จะเล่นเจลีกได้แล้วก็เป็นนักเตะแนวรุกตัวเล็กนะครับที่คล่องไปกับบอลได้ดีเลี้ยงอยู่ฝั่งซ้ายและเลี้ยงตัดเข้าขวาได้แล้วก็สามารถที่จะเล่นในตำแหน่ง playmaker ตรงกลางได้แล้วก็เล่นปีกขวาก็เล่นได้นะครับกับทีมชาติไทยตอน peak ๆนี่ก็เล่นปีกขวานะครับกับทางด้านของเชียงรายนะครับก็เคยเล่น peak ๆในทางด้านของตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกนะครับทางด้านอุระวะก็ชอบและก็ดึงตัวมาแต่ว่าการแข่งขันภายในทีมค่อนข้างที่จะสูงครับและเขาก็มีการพูดด้วยว่าตัวเองเนี่ยต้องปรับตัวทั้งในและนอกสนามอาหารการกินการอยู่การนอนต้องค่อยๆปรับไปแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีชนาธิปมีธีรศิลป์มีธีรทรมีทิติพันธ์นะครับหลายคนนะครับได้เคยมาเล่นในเจลีกแล้วเขาบอกว่าเขาก็ได้ติดตามพวกพี่ๆเหล่านี้ทั้งหมดและการมาเล่นเจลีกเนี่ยคือความฝันอยู่แล้วพยายามจะปรับตัวให้เร็วที่สุดทำให้ได้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่หกเดือนนี้จะไม่เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม้ว่าโอกาสการลงสนามตอนนี้มันยังไม่มีก็ตามในช่วงสองอาทิตย์หลังจากนี้ครับเอกนิษฐ์ก็จะปรับตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อเนื่องนะครับฝึกซ้อมกับทีมอย่างต่อเนื่องในช่วง FIFA Day แล้วก็มีลุ้นครับมีลุ้นที่จะ เราอาจจะได้ได้ยินนะครับว่าเอกนิษฐ์อาจจะได้อุ่นเครื่องหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะโดยเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นปรับตัวกับทางด้านของอุระวะเรดไดมอนด์ต่ออ่ะนี่คือเรื่องราวของเอกนิษฐ์นะครับแล้วก็เรื่องราวของเจ้าเช็คที่ผมนำมาฝากของแฟนเจลีกให้แบบจุใจเลยในคลิปเดียวนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฮะสำหรับเอกนิษฐ์แล้วก็สุภโชคนะครับที่ตอนนี้กำลังโลดแล่นอยู่ในศึกฟุตบอลเจลีกคนหนึ่งเนี่ยกำลังไต่ตัวเองยังจะติดท็อปแล้วส่วนอีกคนหนึ่งก็ยังต่อสู้อยู่เพื่อโอกาสการลงสนามสองคนนี้มีความแตกต่างกันแต่มีความฝันเดียวกันครับคือการได้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ในศึกฟุตบอลเจลีกยังไงก็ติดตามทั้งสองรายนี้นะครับสำหรับสุภโชคแล้วก็เอกนิษฐ์ครับแล้วก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับเจลีกเนี่ยมีการถ่ายทอดสดตลอดทั้งฤดูกาลนี้นะครับสำหรับลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของเอเชียทางสยามสปอร์ต YouTube Channel ชมฟรีตลอดทั้งฤดูกาลฝากไว้ด้วยนะครับแมตช์ล่าสุดที่สุภโชคเล่นเนี่ยคนดูเนี่ยแตะหลักแสนเลยครับแล้วก็ได้เห็นลูกยิงของสุภโชคเนี่ยโอ้โหทั้งสองลูกน่าจะปลื้มปริ่มนะครับปลื้มปริ่มแล้วก็ปลาบปลื้มใจที่มีเด็กไทยสามารถไปยิงสองประตูในนัดเดียวในศึกฟุตบอลเจลีกได้ยังไงก็ฝากติดตามเจลีกด้วยแล้วก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยก็จะหาเรื่องเล่านะครับมาเล่าในจอนสตอรี่ให้ทุกท่านได้ฟังกันเรื่อยๆเหมือนเดิมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ